เขาจะแหกปากทำไมอ่ะ
เป็นสไตล์เขา มันเป็นสไตล์คนสิ้นใจอะเพื่อน
สิ้นใจที่ไหนแล้วยังอยู่ ว้าว
ประกาศเชียร์หัวหน้าหน่อย
ชมการได้ลำจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกซุปเปอร์สตาร์ปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชร และก็นางเอกในตาสละอิ น้องปอยลูกท่าเรือ หลานสาวของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือครับ ตอนนี้ศรรามเนี่ยเป็นที่น่ายินดี กำลังต่อโทนะเนี่ย
โทรอะไรวะ
เรียนต่อ
ต่อโท แต่ผมตอนแรกผมก็จะต่อโทนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์โดนตัดก่อน
คนละโทรกันแล้วนั่นมันโทรศัพท์
หยอก ลำสวยว่ะรูปร่างก็ดี หารูปร่างน่ายืมตังค์จังเลย
มึงนี่ชมใครจ้องจะยืมตังค์เดียวเลย
หัวหน้ากูรักของกู
เชียร์เขาหน่อยกูรอศรรามให้รางวัลกูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขอโอนให้
เอออยากอยากได้ตังค์ศรราม
วันเกิดลูกน้องที หัวหน้าแจกทีเป็นก้อน
เงินน่ะ
ดินน้ำมัน ให้เอาไปอุดก๊อกมั้ง
เฮ้ยนี่มึงว่าหัวหน้าเหรอเนี่ย
กูก็รักของกูอ่ะอย่าให้พูดเยอะเสียงแห้งแล้ว รีบเล่นนะกลัวก๋วยเตี๋ยวหมด ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ องค์ชเวลองกับพระมเหสีตระเทวี
หายเดินเพ่นพ่านอยู่คนเดียวน่ารำคาญ
หรือว่าใจเขา